สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride and Record ช่องที่จะพาเพื่อนเพื่อนไปรู้จักกับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ ทั้งรีวิวทั้งข้อมูลเชิงลึกและการเล่าประสบการณ์จริงในการขี่ วันนี้เรามีอีกหนึ่งสุดยอด Naked Bike ที่เรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งถนนสองล้อในสายพันธุ์ Street Fighter นั่นก็คือ 2025 KTM 1390 Super Duke R เจ้าสัตว์ร้ายที่ใครหลายๆ คนต่างตั้งฉายาให้ว่า The Beast และในโฉมปี 2025 นี้มันกลับมาพร้อมกับพลังที่ดุร้ายยิ่งกว่าเดิม เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าเดิม และการดีไซน์ที่จัดจ้านกว่าเดิม สำหรับใครที่เป็นแฟน KTM หรือกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ super naked ที่แรงสุดๆ วันนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เพราะผมจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกทุกมุมของเจ้าคันนี้ตั้งแต่เครื่องยนต์สมรรถนะเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ดีไซน์การควบคุมรวมไปถึงราคาที่เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการ สำหรับ KTM 1390 Super Duke R ปี 2025 สิ่งแรกที่ทำให้หลายๆ คนต้องหันมามองก็คือเครื่องยนต์ใหม่ที่ถูกอัปเกรดจากรุ่นก่อนหน้า โดยใช้เครื่องยนต์ V-Twin ขนาด 1,350 ซีซีที่ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดไฟฟ้าและเทคโนโลยีล่าสุดจาก KTM ที่ทำให้การตอบสนองคันเร่งนั้นรวดเร็วแม่นยำยิ่งขึ้น ให้กำลังสูงสุดกว่า 190 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่มหาศาลกว่า 145 นิวตันเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับรุ่น 1290 เดิมแล้วเจ้าตัวนี้แรงกว่าดุดันกว่า และให้อัตราเร่งที่โหดสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกตัวหรือการเร่งแซง สิ่งที่ KTM ภูมิใจนำเสนอในรุ่นนี้คือเฟรมใหม่ที่ถูกออกแบบให้เบากว่าเดิมแต่ยังคงแข็งแรงและมั่นคง วัสดุอลูมิเนียมอลลอยถูกใช้ในหลายส่วนเพื่อให้ตัวรถเบาลง ทำให้น้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ 200 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากเมื่อเทียบกับพละกำลังมหาศาลที่มีอยู่ ส่งผลให้การควบคุมรถทำได้ง่ายขึ้นและมั่นใจขึ้น แม้จะเป็นรถที่แรงจัดขนาดนี้ ในส่วนของระบบกันสะเทือนนั้น KTM 1390 Super Duke R ใช้โช้คหน้าแบบ WP Apex พร้อมการปรับตั้งเต็มรูปแบบและโช้คหลังที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อรองรับแรงบิดอันมหาศาล ระบบเบรกเองก็ไม่ธรรมดาเพราะใช้ของ Brembo Stylema Caliper คู่ด้านหน้าจานเบรกขนาดใหญ่ที่ให้การหยุดที่มั่นใจและมีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ว่าจะเบรกแรงๆหรือเบรกกระทันหันก็เอาอยู่สบาย ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในปี 2025 นี้ก็ถูกยกระดับขึ้นอีกขั้น KTM ได้ติดตั้ง IMU 6 แกนที่ช่วยควบคุมการทำงานของระบบต่างๆ เช่น Traction Control Wheelie Control Cornering ABS Launch Control และ Riding Mode ที่สามารถปรับได้หลายแบบตามการขี่ ไม่ว่าจะเป็น Street Sport Track หรือแม้แต่โหมด Rain สำหรับสภาพถนนลื่นๆ ทั้งหมดนี้ถูกควบคุมผ่านหน้าจอ TFT ขนาดใหญ่ที่ชัดเจนใช้งานง่าย และยังเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน KTM My Ride ได้ด้วย พูดถึงดีไซน์ต้องบอกเลยว่า KTM ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวัง KTM 1390 Super Duke R มาพร้อมกับเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว ดุดันและเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ของแบรนด์สีส้ม เส้นไฟหน้า LED แบบใหม่ที่เรียกได้ว่าหลอนสายตาคนที่เห็นแน่นอน แฟริงรอบคันถูกออกแบบให้เน้นการไหลเวียนอากาศที่ดีขึ้น ทำให้ทั้งการระบายความร้อนและแอโรไดนามิกดีขึ้นกว่าเดิม ท่อไอเสียก็ถูกออกแบบให้สั้นและกระชับแต่ยังคงเสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์ เมื่อสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเสียงทุ้มต่ำดุดันแบบที่ใครได้ยินก็ต้องหันมามอง ในการขับขี่จริง KTM 1390 Super Duke R ให้ความรู้สึกว่ามันคือรถที่ดิบและดุ แต่ก็ฉลาดและปลอดภัยเพราะมีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาควบคุม จุดเด่นคือพละกำลังที่มาแบบไม่ขาดสาย แต่ผู้ขี่สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ ด้วยระบบกันสะเทือนที่แน่นหนึบและเฟรมที่บาลานซ์ดี การเข้าโค้งทำได้ง่ายและมั่นใจ แม้จะเป็นรถที่แรงแต่ไม่ใช่ว่าจะขี่ได้ยาก เพราะ KTM ตั้งใจให้มันเป็นทั้งรถสำหรับขี่สนุกในสนามและใช้งานได้จริงบนท้องถนน นอกจากนี้ KTM ยังได้ออกเวอร์ชัน Performance Pack และ Tech Pack ที่เพิ่มฟีเจอร์ขั้นสูงเข้าไปเช่น Quick Shifter บวกสำหรับการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคอลัด Cruise Control สำหรับการขี่ทางไกล และ Suspension ที่ปรับไฟฟ้าได้เพื่อให้ผู้ขี่สามารถเลือกปรับตามสไตล์ของตัวเองได้ง่ายขึ้น เรื่องราคาก็เป็นสิ่งที่หลายๆ คนอยากรู้ KTM 1390 Super Duke R 2025 เปิดตัวในตลาดยุโรปที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 22,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 790,000 บาทไทย และถ้าเป็นเวอร์ชัน Performance Pack หรือ Tech Pack ราคาก็จะขยับสูงขึ้นไปอีกแต่เมื่อมองในเรื่องเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้ มันถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่กำลังหารถ Naked Bike ที่แรงสุดขีดจริงๆ สำหรับใครที่ชื่นชอบการขี่รถที่ไม่เหมือนใคร ชอบพลังที่เหนือชั้นชอบเสียงคำรามที่สะใจและอยากได้รถที่พร้อมลุยได้ทั้งในสนามและถนนจริง KTM 1390 Super Duke R ปี 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม มันคือรถที่สื่อสารกับผู้ขี่ได้อย่างแท้จริง มอบทั้งความสนุกความเร้าใจและความมั่นใจทุกครั้งที่บิดคันเร่ง และนี่ก็คือทั้งหมดขององค์การรีวิว KTM 1390 Super Duke R 2025 ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride and Record ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ และคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์จากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า